รู้ ชิตโอ้เฮ้ยก็กดเอ้ยอะไรวะนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชิบชิบชิบตัวอะไรตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ไม่รู้ซอมบี้เปล่าซอมบี้ซอมบี้ถือดาบอะไรไม่รู้กันตัวดำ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 เห็นแล้วก็ไม่รู้ตัวอะไรกระโดดเออสเต็ปปะกัวลงไปเลยลงไปลงไปเออเออเออเจ็บ เออ เฮ้ย เยี่ยมไม่มีอะไรหรอก โอ้โอ้โอ้มันรู้แล้วมันทางไหน เชิดโอ้ย ฉลาดไม่เบานี่นะเราอะ อีตายก็ทั้งคืนแน่นอน หาแกะด้วยด่วนมาช่วยไม่งั้นเราแตกกันแน่ดีที่ผมจับผมไม่ตกนะครับเพราะมันอาจจะยากมากๆแน่นอนแล้วก็ทำแบบนี้ก็ของไม่ตกนะครับทุกคน มาช่วยเรามีจะสามอันแล้วนะถ้าคุณครอบก็รีบครับรีบนอน หรือว่ามาหาคุณก็ได้ คือใช้ skill พิเศษได้นะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยของครบแล้วเฮ้ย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 โอ้โห เมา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 เอือ อยาก มันมึนหัวด้วยอู้จะอ้วกด้วย แมงมุมขยุ่มยังกา ยูยูยู โอ้ย ขุดถ้ำดีกว่าโอ้ยขุดลงขุดลง ครบแล้วเขาจะไหมเขาไม่ได้แล้วออกไปทำไมเนี่ยเฮ้ยออกไปกระโดด กระโดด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  เออ นั่นแหละจับเลย โล่งใจ น้ำมูกอะไร โอ้สวัสดีแมงมุม ไม่ช่วยเราทำก่อน ทำที่กระเบื้อก่อนกำบังเกอร์ก่อนไม่งั้นเราน่าจะแหลกแน่นอนเอาอาจจะไม่เหลือชิ้นดีก็ได้ บังเกอร์ก่อนนะผู้ช่วย ไม่งั้นผมทำเองก็ได้ โอเคชุบรับจะรับมา จะกด ทำรู้สึกจะพร้อม โอ้ โอ้ เนี่ยจบ โอเคเดี๋ยวเด็กนอนมาแล้วผู้ช่วยแต่งนอนแต่งนอน โอเคกดกดกด กดกด โอ้ยอะไรเนี่ย โอเค โอเคผมมีหินมาแล้ว รู้สึกโล่งใจที่มีถ้ำ มนุษย์ถ้ำนี่เองเอาสงสัยผมมีเชื้อสายมนุษย์ถ้ำเลยชอบถ้ำนี่เอง เอาวางเตียงสิเรามีเตียงนอนแล้ว นอนนอน ไม่มีเตียงเหรอ แล้วคุณวาร์ปผมเพื่ออะไรเนี่ยผมบอกว่าวาร์ปมาเพื่อส่งซิ นอนนอนเพื่อช่วยนอนดิเออไปนอนต้องนอนแล้ว เอ้ยออกดิออกดิ เออ หายไปแล้วมุม หายไปไหนอะหายไปไหนเร็ว ออกไปสิเออ แล้วอย่านอนแล้วนะไม่งั้นผมอาจจะตาย เพราะว่าคุณนอนแล้วผมจะเกิดอีหยังที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะ มานอนกันละนอนละ ทีนี้ผมไปหาแกะแล้วกันผู้ช่วย ไปหาแกะ ของผู้ช่วยขอถือแค่อันเดียว เพราะมันมีแค่อันเดียว ผู้ช่วยมีแค่สองอันเราต้องการตามล่ามันโดยด่วนเลยไอ้ซอมบี้นั้นมันวิ่งไล่โคตรเร็วนะ มันโดบยามันนี่ไง นั่นแกะบอก เฮ้ยไงหน้าคือแสดงมีแกะใช่ไหมไม่ใช่มันเอาคนละดา ไม่ใช่จ้ะ มันจะเป็นดาวแกะวะนะมองข้างขึ้นบนอย่างนั้น ก็คือมันมองเองนะไม่ได้มองแล้วนะผมสามารถมองเองผมไม่ได้บังคับด้วยนะทุกคน ไปอยู่ก็ลองขึ้นไปวะนะเกิดได้ เดี๋ยวเราต้องไต่กำแพงซอมบี้ไม่เห็นเราแน่นอนด้วย ไฮ มันน่ากลัวอย่างวะเนี่ยค่ำคืน ไม่มีอะไรนะ น่ากลัวจังวะเนี่ย โอเคเรามาอยู่ใน biome สัก biome หนึ่ง biome นี้มีแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรสักอย่างเลยไหมเนี่ย จะมีตัวอะไรมาจับสแกร์ไหมเนี่ย นี่ โอเคเลือดดีเลย <laughs> เลือดลดช้าได้ไปเลย มีข้างคาวด้วยหรือ ตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ตัวอะไรนะชื่ออะไรวะนะ มีทอมเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะมันชื่ออะไรอ่ะ มันบินได้ด้วย Skeleton บินได้ ว้าวสมซื่อที่เป็นนรกจริงๆด้วย skeleton บินได้วัตเตอร์ วัต skeleton โอ้ยมันบินไปแล้วสวนแล้วยิงผมแล้วมันยิงแล้วครับมันแล้วตอนนี้เขาวิ่งครับโอ้โห ผมเราวิ่งอย่างโอ้ยเจอตัวอย่างครับเกิดสปอร์หน้าเราหน้าเราตาเลยโอ้ my god เออ no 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 โอ้ยโอ้ no ดิ่ง เอ้ยไม่มีแกะจริงด้วย แกะมันหายหัวไปหมดเลยวะเนี่ย ซอมบี้ก็อยากขึ้นมาด้วย อย่ามาด้วยนะ อย่ามา โอ้ย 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 ดีเนี่ย ไม่มีตัวอะไรด้วย ตัวอะไรไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค หายห่วง ปลอดภัย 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 ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ข้างบน เราอยู่ข้างล่าง เราขู่คนละชั้น มันอยู่ชั้นเดียวกันนี่หว่า เออ ไม่มีอะไรมั้ง ไม่มีอะไรอีกแหละ มันก็แค่มองไปเฉยๆ ตัวอะไรวะน่า Enderman เหรอ ตัวสูงสูง ตัวขาวขาว ตัว โอ้ย ชิต ไม่เอาละ ตัวขาวขนาดนั้นผมไม่อยากยุ่งเลยซ้ำ มันน่ากลัวนะน่ะ Enderman ตัวสีขาวขาว มันจะทำอะไรหรือเปล่า มันจะฆ่าเราแบบโหดเหี้ยมหรือเปล่า